ตอนที่สองร้อยห้าสิบสองลัทธิเต๋าถึงคราววิกฤต ลวดลายนี้ดูพิเศษยิ่งนัก ขณะเดียวกันเมื่อเทียบกับลายอื่นๆแล้วยังดูซับซ้อนกว่าอีกด้วย บนลวดลายที่มีวงกลมตัดผ่านกันลายเส้นมีความสมดุลทอดยาวออกไปมิรู้จบ แน่นอนว่าสำหรับเย่ฉางชิง มิว่าจะใช้พู่กันวาดหรือว่าใช้มีดแกะสลักล้วนมิใช่เรื่องยากเพียงแค่เวลาที่ต้องใช้ไปแต่แบบนั้นมิเท่ากันก็เท่านั้น วินาทีต่อมาเมื่อเย่ฉางชิงขยับพู่กันทั่วทั้งเมืองเสี่ยวฉือก็ปรากฏนิมิตขึ้น และในเวลานี้วิถีเต๋าบนโลกก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ทันใดนั้นโลกของเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรก็เกิดความโกลาหลตามไปด้วยณดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียน ระหว่างที่เหล่าผู้นำของสำนักบำเพ็ญเพียรต่างๆในจงหยวนกำลังเดินออกจากตำหนักไท่เสวียน จู่ๆก็สัมผัสได้ว่าวิถีเต๋าที่เกิดการเปลี่ยนเปลี่ยนขึ้นอีกครั้งทุกคนจึงมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างอดมิได้ พวกเจ้ารู้สึกได้หรือไม่ นี่มัน วิถีเต๋าเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าผู้อาวุโสเย่ท่านจะมิยอมแพ้ คงจะเป็นเช่นนั้น มิเข้าใจจริงๆผู้อาวุโสเย่ทำเช่นนี้เพื่ออะไรกันแน่ คนระดับผู้อาวุโสเย่หาใช่ผู้ที่คนอย่างเราสามารถคาดเดาได้พวกเราอย่าได้คิดเพ้อเจ้อจะดีกว่า มิถูกต้องครานี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนั้นหรือ ระหว่างที่ทุกคนกำลังถกเถียงกันอยู่นั้น ดวงตาของนักพรตฉางเสวียนพลันเกิดประกายบางอย่างแวบผ่าน คราครานี้ดูเหมือนจะเป็นวิธีการเวียนว่ายตายเกิด นักพรตฉางเสวียนขมวดคิ้วแน่นพร้อมกับเอ่ยออกมาด้วยท่าทางเคร่งเครียด ครั้งก่อนตอนที่เขาเดินมาจากเมืองเสี่ยวชือกับท่านบรรพจารย์เย่ เพราะคำพูดประโยคหนึ่งของท่านบรรพจารย์เย่ทำให้เขาได้เข้าใจวิธีการเวียนว่ายตายเกิดระดับสูง จนเมื่อพิธีแต่งตั้งจบลงเขาก็ได้ลองทำความเข้าใจวิธีการเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่หยุดหย่อนและแล้วก็เกิดผลจริง ฮ่าฮ่า บัดนี้วิธีการเวียนว่ายตายเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเขาย่อมสัมผัสได้อย่างชัดเจน ทว่าเมื่อทุกคนได้ยินคำว่าการเวียนว่ายตายเกิดกลับมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันที เพราะว่าวิธีการเวียนว่ายตายเกิดนั้นต่างจากวิธีอื่น ฮ่าฮ่า วิธีนี้ต้องเผชิญหน้าระหว่างความเป็นและความตายจึงมีโอกาสเกิดความเข้าใจได้ แต่ว่าในยุคสมัยนี้ ลัทธิเต๋าในจงหยวนอยู่ร่วมกันอย่างพี่น้องน้อยนักที่จะเกิดการเข่นฆ่ากัน นอกจงหยวนเทือกเขาแดนใต้ได้เคยทำข้อตกลงมาตั้งแต่สมัยบรรพกาลว่าต่างฝ่ายต่างจะมิบุกรุกดินแดนของกันและกัน ส่วนฝ่ายมารที่แดนรกร้างทางเหนือหลังจากสงครามครั้งใหญ่ในช่วงปลายของสมัยบรรพกาลทำให้พลังชีวิตเกิดเสียหายอย่างรุนแรงจนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงเก็บตัวอยู่อย่างเงียบๆส่วนศาสนาพุทธทางซีม่อนับแต่อดีตแม้จะมีหลักคำสอนที่ต่างกันแต่แทบมิมีการทำศึกกันเลย เช่นนั้นในยุคสมัยนี้จึงแทบมิมีใครสามารถทำความเข้าใจวิธีการเวียนว่ายตายเกิดได้ ทว่าบัดนี้การที่นักพรตฉางเสวียนเอ่ยเช่นนี้ออกมาจึงมิต่างอะไรกับการบอกทุกคนว่าเขาสามารถเข้าใจในวิธีการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว เมื่อเห็นทุกคนมองมาด้วยสายตาที่แปลกไปนักพรตฉางเสวียนจึงสารภาพออกมาว่าถูกต้องข้าได้รับการชี้แนะจากท่านบรรพจารย์เย่ จึงได้เข้าใจวิธีการเวียนว่ายตายเกิด ทุกคนสบตากันเล็กน้อยก่อนจะส่ายหน้าพลางถอนหายใจออกมาเบาๆด้วยความอิจฉาทว่ากลับแฝงเอาไว้ด้วยความจนใจ และในตอนนั้นเองต้นหลิวที่ตั้งตระหง่านอยู่ในลานบ้านของเย่ฉางชิงก็เกิดสั่นไหวน้อยๆราวกับกำลังตื่นขึ้นมาก็มีปาน ทันใดนั้นก็ปรากฏแสงไหลลวนไปทั่วต้นหลิวทั้งต้นสัญลักษณ์โบราณมากมายปรากฏขึ้นดูอัศจรรย์ยิ่งนักราวกับต้นไม้เทพต้นหนึ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น ขณะเดียวกันไอพลังแห่งการเกิดใหม่ก็ได้แผ่ออกมา พร้อมกันนั้นชาวเมืองเสี่ยวฉือที่กำลังนอนหลับสนิทอยู่ในเวลานี้มีหลายคนที่เข้าสู่ห้วงแห่งความฝันอันแสนวิเศษที่แตกต่างกันไปโดยมิรู้ตัว อย่างเช่นช่างตีเหล็กซ่ง ในความฝันของเขา เขาได้กลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่ไร้เทียมทานผู้หนึ่ง เขากำลังยืนตระหง่านอยู่บนภูเขาเซียนอันอบอวลไปด้วยไอเซียนเบื้องล่างของเขามีเหล่าสาวกมากมายคุกเข่าหมอบกราบและเฝ้ามองเขาด้วยความเลื่อมใสศรัทธา คนขายเนื้อซุน ในความฝันของเขา เปาต้าเหมยภรรยาของเขาได้กลายเป็นเซียนสาวผู้งดงามที่กำลังนั่งอยู่บนตำหนักเทพหลังหนึ่งขณะสวมอาภรณ์สีแดง ส่วนเขาแม้ดูเหมือนจะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่ไร้เทียมทานผู้หนึ่งทว่าเมื่อเหลือบไปมองเปาต้าเหมยที่งดงามราวกับเทพธิดาแล้วกลับรู้สึกหวาดหวั่นขึ้นมาอย่างห้ามมิได้ เบื้องล่างของทั้งสองคน มีบุรุษสวมชุดเกราะสีทองท่าทางสงบนิ่งถืออาวุธเทพในมือและกำลังคุกเข่าลงข้างหนึ่งขณะจ้องมองพวกเขาทั้งสองคนด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเคารพยำเกรง เวลานี้มีเพียงแต่ช่างตีเหล็กซ่งและคนขายเนื้อซุนยังมีคนอีกมากมายที่เข้าไปอยู่ในห้วงแห่งความฝันที่แสนวิเศษเช่นนี้ ในความฝันของพวกเขา บางคนก็มีสาวกมากมายที่สาบานว่าจะต่อสู้กับเหล่ามารนับพันนับหมื่น บางคนก็เฝ้าอยู่ที่สำนักเซียนแห่งหนึ่งเพื่อปกป้องสิ่งมีชีวิต บางคนก็กลายเป็นจักรพรรดิแห่งโลกเซียนและเฝ้ามองดูเบื้องล่างอย่างดูแคลน ทว่าสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากที่สุดก็คือ ความฝันนี้ช่างเหมือนจริงยิ่งนัก พวกเขาราวกับได้เห็นอดีตชาติของตัวเองก็มีปาน แน่นอนว่าความฝันนี้ช่างสั้นยิ่งนัก หลังจากที่เย่ฉางชิงวาดลายทรงกลมลายนั้นสำเร็จ เพียงพริบตากระดาษที่เขาใช้วาดลวดลายลงไปก็กลายเป็นผุยผงเช่นเดียวกับกระบี่เหล็กแทบจะในทันที เมื่อเห็นภาพตรงหน้า เย่ฉางชิงก็ต้องตกตะลึงอีกครั้ง มิว่าจะเป็นกระบี่เหล็กที่ช่างช่างห้างเกตซ่งหลอมให้เล่มนั้นหรือว่ากระดาษแผ่นนี้ก็ล้วนแต่มิมีปัญหาใด ฮ่าฮ่า แต่ลวดลายจากปทุมสูติดอกนี้ต่างหากที่มีปัญหา เมื่อคิดถึงตรงนี้เย่ฉางชิงก็ได้สติกลับมาใบหน้าขาวใสเต็มไปด้วยความยินดีขึ้นมาโดยพลัน ลวดลายลึกลับบนปทุมสูติดอกนี้ช่างร้ายกาจยิ่งนัก นี่ก็หมายความว่าดอกบัวดอกนี้บางทีอาจจะเป็นสมบัติล้ำค่าในตำนานจริงๆก็เป็นได้ ใช่แล้วแล้วดอกบัวดอกนี้จะต้องเป็นสมบัติล้ำค่าอย่างแน่นอน นิ้วเรียวยาวของเย่ฉางชิงลูบไล้บนปทุมสูติเบาๆพร้อมกับเอ่ยขึ้นอย่างยินดี แม้ตอนนี้จะยังมิรู้แน่ชัดว่าปทุมสูติดอกนี้แท้จริงแล้วอยู่ในระดับใดทว่าแค่เพียงลวดลายด้านบนก็ไร้กาจถึงเพียงนี้แล้วแสดงว่าต้องมีใช่ระดับธรรมดาอย่างแน่นอน มิรู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ จู่ๆเย่ฉางชิงก็เกิดรู้สึกง่วงงุนขึ้นมา เขาจึงไม่คิดอะไรมากอีกก่อนจะเก็บปทุมสูติลงในแหวนเก็บสมบัติจากนั้นก็ล้มตัวลงนอนบนเตียงในทันที บัดนี้แม้จะมีสมบัติล้ำค่าอย่างปทุมสูติแล้วแต่ว่าเย่ฉางชิงกลับยิ่งรู้สึกว่าตนควรที่พยายามบำเพ็ญเพียรให้หนักขึ้นไปอีก มีเพียงพลังของตนเองเท่านั้นจึงจะถือว่าแข็งแกร่งอย่างแท้จริง อีกทั้งเขายังเข้าใจคำกล่าวที่ว่าสมบัติล้ำค่านำไปสู่หายนะได้เป็นอย่างดี หากตอนนี้เขามิเร่งบำเพ็ญเพียรมิแน่ว่าวันใดวันหนึ่งหากตัวตนที่แท้จริงถูกเปิดเผยขึ้นมาถึงตอนนั้นหากมีคนโลภหลักก็มิเพียงมิสามารถปกป้องสมบัติล้ำค่าเอาไว้ได้แม้แต่ชีวิตของตนเองก็อาจรักษาเอาไว้มิได้เช่นกัน เช้าวันต่อมา เมื่อขอบฟ้าค่อยๆสว่างขึ้นเย่ฉางชิงก็ลืมตาตื่นขึ้นมา หลังลงจากเตียงไปล้างหน้าล้างตาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็รีบบำเพ็ญเพียรทันที เวลาสองเดือนผ่านไปราวกระพริบตา วันหนึ่ง นักเขาไทเสวียน นักพรตฉางเสวียนที่กำลังเข้าฌานอยู่ราวกับสัมผัสได้ถึงบางสิ่ง วินาทีต่อมาแสงรอบกายเขาก็มาลายหายไปพลังปราณจางลงจากนั้นเขาก็ได้ลืมตาขึ้น ยันถ่ายทอดเสียงของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้าหลวงงั้นหรือ นักพรตฉางเสวียนคิดได้เช่นนั้นก็เกิดลังเลเล็กน้อยก่อนเพ่งสมาธิแล้วหยิบยันถ่ายทอดเสียงที่เจ้าสำนักต้าหลัวหลัวชุนเฟิงได้มอบเอาไว้ให้ออกมาจากแหวนเก็บสมบัติ วินาทีต่อมาหลังจากนักพรตฉางเสวียนประสานรอยประทับหนึ่งเข้าสู่ยันถ่ายทอดเสียงแล้ว มินานอีกฟากหนึ่งของยันถ่ายทอดเสียงก็มีเสียงของเจ้าสำนักต้าหลัวดังขึ้นมาอย่างร้อนรน พี่ฉางเสวียนลัทธิเต๋าถึงคราววิกฤตแล้ว นักพรตฉางเสวียนได้ยินเช่นนั้นก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปก่อนจะเอ่ยอย่างเชิงว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้าหลัวของพวกเจ้าเทศแพ้เยี่ยงนั้นหรือ